ทำไมกินตุตุ
โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมสายเขียวที่กินข้าวเหนียว2ห่อด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผมนะครับ DEFTV แต่วันนี้เนี่ยผมมีโปรเจกต์ลับมาเว้ย <laughs> ก็คือโปรเจกต์ลับนี่บอกเลยว่าโคตรแจ่มนะมันก็คือรถจ่านั่นเองทุกคนนะแต่ว่ารถจ่าในวันนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดาเว้ย มาเดี๋ยวมาดูกันว่ามันไม่ธรรมดายังไงนี่โอ้โหเป็นไง ไม่ธรรมดา <laughs> นี่ครับทุกคนก็มอเตอร์ตัวนี้ก็จะมี3ตัวนะครับทุกคนนี่โอ้โหมอเตอร์ขับนะครับดูดี ติดห้องเครื่องของรถกระป๋องเข้าไปนะครับนี่2ตัวอันที่จริงผมจะใส่เป็น3ตัวนะครับนี่ อันนี้อีกตัวหนึ่งแต่ว่าปัญหาคือเฟืองนะครับทุกคนเฟืองมันไม่ครบนะครับอันนี้เป็นเฟืองใหญ่เกินเดี๋ยวผมกลัวว่ามันจะแรงเกินนะ ก็เลยใส่แค่2ตัวไปก่อนนะครับนี่โอ้โหจุดจวดบอกเลยนี่นะครับเป็นชุด servo นะครับนี่ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดานี่ครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะใส่เป็น นี่ body ของรถจ่านะครับรถตำรวจ โอ้โหดูดิ โคตรเท่ ดูดิโคตรดุดันนะครับทุกคน ดูดิดูความดุดันของมันสิ หล่อเอาเรื่องมาเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันก่อนนะครับผมว่า body เปล่าเนี่ยมันจะวิ่งดีหรือเปล่านะครับนี่เดี๋ยววิ่งในบ้านก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็รถคันนี้ก็มี8ล้อนะทุกคนดูดิ นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองวิ่งนะครับเดี๋ยวเปิดก่อน เดี๋ยวเปิดรีโมทก่อนแล้วกัน เปิดรถครับ นี่ลอง test ดิว่าใช้ได้หรือเปล่า มาลองทดสอบฮะ วู้โอ้โหแรงแรงจนดีบอ่ะ นี่ เป็นไงเป็นไง ถอยหลังดิเอ้ยถอยหลังได้ว่ะ โอ้โหดิฟ โอ้โห โอ้โห หมูแตกไหมเนี่ยหมูพุงแตกเปล่า ลอง test ก่อนว่ามอเตอร์มันใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย เอาเฮ้ยตัวข้างหลังมันไม่ติดว่ะ อะไรวะเนี่ย ตัวหลังไม่ติดเสยเอ้า เฟืองเดี๋ยวเฟืองหลุดโอ้ก็ว่าอยู่ทำไมล้อไม่หมุนที่ไหนได้เฟืองหลุดโอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้มันต้องต่ำตรงนี้แล้วก็ เฟืองไปไหนวะเนี่ย หายไปแล้วโอเคได้เฟืองมาแล้วครับนี่ มาใส่เข้าไปเลย ชึบโอ้โห ท่านี้ก็จะไม่มีปัญหาละนะมาลองดิ โอ้ โคตรแรงเย็ดเย็ดมาลองดู โอ้โหแรงจัดอ่ะ โอ้ดูดิ เนี่ยดีฟดีฟ นี่อ่ะโคตรแรง เด็ก สรุปว่ามันค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมอ่ะแต่ว่าทางตรงเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับสำหรับส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะแรงมากเลยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันมีตั้ง8ล้อนะทุกคนแล้วก็อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่มอเตอร์ซิ่งนะครับไม่ได้ใส่มอเตอร์แต่งอันนี้คือมอเตอร์เดิมนะครับธรรมดานะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์แปลงตัวนี้แค่ตัวเดียวก็แรงแล้วนะครับแต่อันนี้ก็คือคูณมาอีก2ตัวแต่เป็นมอเตอร์ธรรมดานะครับก็คูณไปเลยก็แรง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการใส่ body แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเอาไปวิ่งดูนะครับผมว่ามันจะแรงหรือเปล่านะฮะไป เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมใส่ body เรียบร้อยแล้วนี่โอ้โห เฟี้ยวๆไปเลยดูดิ รถจ่านี่คันนี้ล้านวิวนะเกือบ2 ล้านได้คันเนี้ย แล้วผมก็จับมาใส่นี่เลย8 ล้อ <laughs> มาดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหนมา ลอง test กันก่อน ระบบ servo ใช้ได้นะ ไป test เบาๆก่อน เดี๋ยวดูกันว่าล้อมันวิ่งทุกล้อหรือเปล่า โอ้ใช้ได้นะ
ล้อหน้าไม่วิ่ง
อะไรนะ
ล้อหน้าไม่วิ่ง
ล้อหน้ามันไม่วิ่งอยู่แล้วเพราะว่า อันที่จริงมันก็จะวิ่งนั่นแหละแต่ว่าทำให้มันไม่วิ่งน่ะ กดเต็มไม่ค่อยได้วะกดเต็มปุ๊บมันสะบัดเลย ไปค่อยเบาๆ
สะบัด
สะบัด
อืม กลายเป็นรถดีฟเลยเหรอ เฮ้ย
โคตรแรง
หืม ทำไมฝุ่นตุตุ
โอ้
อุ๊ยพัง
พังไหมเฮ้ยยังเล่นได้อยู่
โอ้ย มันสิได้พังของแท้ละทีนี้
I'm so sorry พัง โอ้ย
เธอทำเองนะ
นกกระบอกนะถอด body แม่งเลยนี่เปลือยฮะ นี่แบบนี้น่าจะแรงกว่าเพราะว่า
เป็นรถจ่าไม่ถึงนาที
รถจ่าไปถึงนาที open เลยแล้วกันมาดูแรงแน่นอน open แบบเนี้ยไป
อืม อืม
มันสั้นไปว่ะถนนสั้นไปนะ
ก็ไม่สั้นนะ
สั้นไป ครับทุกคนนี่เราถึงสนามแล้วนะครับ ไอ้จริงก็ไม่ใช่สนามหรอกมันเป็นแบบว่าทาง โอ้ทางตรงมาเดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันว่ามันจะเร็วได้ไกลแค่ไหนเร็วได้ไกลแค่ไหนคืออะไรวะมันจะแรงขนาดไหนมาเดี๋ยวมาดูกันเลยไป let's go โอ้มันต้อง run in ไปช้าๆก่อนนะครับแล้วค่อยๆกด อุ้ย วิ่งตรงไม่ได้เลยว่ะ ถนนมันขรุขระหรือเปล่า
มันขูดข้างล่างนี้
เหรอ
พื้นมันบ่ได้เสมอกัน อู้
โอ้ ไม่ กำลังแรงเลยเมื่อกี้ ตามตีนทีเดียวเลย
ก็เธอมาตำตีนเองก็บ่ได้เตะเด้อะ
ไม่ ที่ใดต่อ <laughs>
เหมือนรถไฟเลย
ไป รถไฟ ครับ เฮ้ยเล่นได้เฉย ล้อหลังไม่ใช่ภาระนั่นน่ะ ล้อหลังก็หมุนเหมือนกันนั่นน่ะ <laughs> เอา
เอา
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ย
โอเคภาระละ
โอ้ โอ้ ไม่
อิหยังนั่นนะ แรงนะ
แรงดิ อันนี้มันไม่เรียบไปเฉยนะเนี่ย อุปกรณ์ก็ไม่ได้เอามาแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ คือแรงอยู่
ใช่ได้แต่ว่าข้างล่างมันขูดหมดเลยอะพอมาเล่นถนนเนี่ย
เนี่ยนะ
อืม กลิ่นอูมามิ
กินมอเตอร์ อันนี้คือเราใช้มอเตอร์ธรรมดานะถ้าเราใช้แบบมอเตอร์แต่งมันจะขนาดไหนวะ น่าจะแรงกว่านี้ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำ10 ล้อแล้วกันทุกคนอันนี้คือ8 ล้อเดี๋ยวเราจะเพิ่มมา แล้วก็ใส่มอเตอร์แบบ มอเตอร์แต่งอ่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป